สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับแชมป์300 ในรอบไลฟ์วันศุกร์ครับ อัปเดต Stock กับ 300 Garagelife Showroom ครับมีไม่เยอะเติมไม่พักส่งมาอยู่กับ 300 Garagelife Showroom ครับวันนี้เรามีรถยนต์มือ 2 เข้าเยอะมากนะครับใครที่สนใจเนาะอย่างวันนี้เราวิ่งไปซื้อรถอยู่นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมีรถเข้า 1 คันนะครับเข้า 1 คันนี่ผมให้ดูก่อน นะครับเป็น BMW Z4 นะครับ นี่เข้า 1 คันนะครับ เครื่องเทอร์โบด้วยราคาล้านต้นๆนะครับแล้วก็มี E 300 BlueTEC รถใส่กิ๊กรถเจ้าของโรงเรียนนานาชาติประวัติศูนย์ครบหมด นะครับไมล์140,000หลังคาแก้วอีกเข้าอีกนะครับแต่วันนี้อาจจะเข้าไม่ทันนะอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าตัว Z4 อาจจะเข้าเย็นนี้นะฮะเข้าเย็นนี้นะครับรถเข้าเยอะมากนะครับใครที่สนใจก็เรารับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นนะครับใครอยากรับซื้อรถใครอยากจะขายรถกับเราก็ส่งมาที่เราได้นะครับอ่ะอย่าให้เสียเวลาเปิดรับสมัครเซลล์ประจำโชว์รูมเพิ่มอีก2อัตราเปิดรับสมัครเซลล์ออนไลน์ไม่ต้องเข้าโชว์รูมนะครับนำรถเราไปขายนะครับโพสต์ขายขายจบปุ๊บมีค่าคอมมิชชั่นให้ทันทีนะครับแล้วก็เปิดรับ บัญชีนะครับแล้วก็เปิดรับเขาเรียกอะไรนะ Data Analytics นะครับเป็นคนที่เก็บพวก Data อะไรพวกนี้เปิดรับด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะเปิดรับในเรื่องของเซลล์ประจำโชว์รูมบอกแบบนี้ครับผู้จัดการโชว์รูมด้วยใครอยากจะเข้ามาสมัครก็ติดต่อกันมาได้นะครับอ่ะมาเราเริ่มคันแรกดีกว่า Audi TT ครับคันนี้เท่าไหร่นะ699ใช่ไหม Audi TT ครับเราเปิดให้ราคาพิเศษราคานี้เลยครับตามสภาพ Audi TT ปี 2008 2007 2008 สีขาวแท้เดิมจากโรงงานไมล์140,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถขอกุญแจหน่อยได้ไหมฮะทีมงาน สตาร์ทชึ่งเลยขับโคตรดีคนต้องบอกแบบนี้ครับรถ Audi TT ตอนป้ายแดงผมเป็นคนใช้ด้วยนะผมใช้ตัว Roadster เปิดประทุนขับโคตรดีเวลาเกียร์เปลี่ยนแม่งเหมือน R35 นะครับรถแม่งขับโคตรดีจริงๆสำหรับใครที่กำลังสนใจรถ Audi TT คันนี้ผมเปิดโปรราคาพิเศษเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับใครอยากได้ราคาพิเศษจัดด่วนนะครับ Audi TT คันนี้ รถสวยรถใสบอดี้สวยนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีการชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อผิดกฎหมายครับทางผมยินดีซื้อคือเต็มตาจนนึกคุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับนี่มา ฟังเสียงนะ ฮะ นี่รถเพิ่งเข้ามานะครับเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราในเรื่องของเนี่ยลมยางเดี๋ยวจัดการให้หมดนะครับคันนี้วิทยุยังเดิมอยู่เลยขับขี่โคตรดีคันนี้รถเดิมบอดี้สวยเป็น Audi TT 08 นะครับคันนี้สนนราคาแบบนี้แล้วกันเผื่อไปตัดคลิปสั้นใครที่สนใจรถ Audi TT นะครับคันนี้เอาไปเลยราคาพิเศษจาก 699,000 บาทรถปี 08 สีขาวเอาไป 659,999 บาทครับสามารถเป็นเจ้าของรถ Audi TT คันนี้ได้เลยรถสภาพเดิมบอดี้เดิมรถสวยไม่มีชนครับไม่มีชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ 450,000 ถึง 500,000 บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับสามารถเป็นเจ้าของรถ Audi TT คันนี้ไปเลยนะจ๊ะนี่ให้ดูติ๊กเกอร์นี่ ให้ดูติ๊กเกอร์นี่ ยนตกิจ Import นะครับยนตกิจ Import ติ๊กเกอร์เดิมครบหมดนะครับ นี่ เดิมหมดครับ นะฮะผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนชอบ Audi ด้วยแหละผมใช้ Audi TT Audi R8 มาเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นรถที่น่าใช้ขับขี่ดีอัตราเร่งดี นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับคันนี้
ยังมีแลมโบอยู่ไหมครับ สีเหลือง
ไม่มีแล้วแต่ถ้าจะเอาก็สั่งได้ครับ นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปคันอื่นก่อนแล้วกันครับไม่เพื่อให้ไม่ให้เสียนาฬิกา อ่ะ นี่มินิเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ มินิ R56 ครับ Cooper S นี่มีริ้วรอยครับ ไฟหน้าเดี๋ยวจากการทำให้สีทำให้นะครับแล้วก็เก็บรายละเอียด service ให้นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยจาก 559,000 บาทครับผมโปรให้เหลือ 499 เฉพาะในไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวเก็บงานให้ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับเก็บริ้วรอยให้มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแล้วคันนี้เป็นขาวแท้ภายในแดงชุด John Cooper Works นะครับนี่ชุด John Cooper Works รอบคัน ชุด John Cooper Works รอบคันนะครับ นี่ครบหมดนะครับ 499,000 บาทครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถมินิคูเปอร์นะฮะ ผมบอกเลยว่าเป็นคันหนึ่งที่ตอบโจทย์ครับตอนนี้เราเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถมินิคูเปอร์อยู่นะครับ มินิคูเปอร์คันนี้ครับ น่าสนใจมาก อ่ะเผื่อตัดคลิปสั้นนะ สำหรับท่านใดกำลังหารถมินิคูเปอร์ขับอยู่คันนี้ครับราคาพิเศษจาก 559,000 บาทเอาไป 499,000 บาทแต่ยังไม่พอนะครับเราขัดไฟหน้าให้เก็บสีให้ติดสติกเกอร์ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ให้พ่นภายในให้นะครับราคานี้เอาไปเลยครับสำหรับมินิ 499,000 บาทงดต่อรองนะครับราคานี้เป็นราคาที่เราเก็บงานให้ด้วยแล้วก็รถเนี่ยเป็น Cooper S R56 นะฮะและชุด John Cooper Works ราคานี้คือราคาที่ดีที่สุดในตลาดแล้วครับสำหรับใครที่สนใจนะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณทัก 400,000 อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับสำหรับ Cooper S R56 นะครับเอาไปเลยครับราคานี้ R53 ยังอายนะ และเป็นสีสเปคแบบนี้ด้วยขาวหลังคาดำบวกด้วยหลังคาซันรูฟครบหมดนะครับใครที่อยากได้นะ เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมจัดเลยครับสำหรับคันนี้ Mini Cooper R56 ครับ สวยๆนะคันนี้สวยจริง499ผมว่าไม่นาน ไปแน่นอนครับ เราไปกันต่อ เราจะสรุปราคาแล้วนะเราจะไม่ปรับราคาแล้วรถพวกนี้นะครับ มินิเอยหรือว่าอะไรเนี่ย เบนซ์คันนี้เราขออนุญาตขายในราคาที่ปรับสูงขึ้นผมขอตั้งขายในราคา 289,000 บาท ทำไมปรับราคาขึ้น สิ่งที่คุณได้ไปครับนี่ ล้อ OZ Futura งานเทียบนะฮะ แล้วก็ service โช้ค overhaul ใหม่หมด ตัดสปริง จัดทรงให้เรียบร้อย พร้อมยางใหม่ 4 เส้น รวมไปถึงภายในเราทำใหม่หมดแล้วนะครับ ภายในเราทำใหม่หมดแล้วนี่ พวกภายในนะฮะ เราทำใหม่หมดแล้ว สีดำเย็บหนังใหม่หมดนะครับ แล้วก็ ลำโพงวิทยุด้านซ้ายอ่ะ คอนโซลเห็นไหมที่จะมีตัวข้าง SRS อ่ะ ข้างซ้ายเห็นไหมนั่นอ่ะ ที่เป็นรังผึ้งอ่ะ อันนั้นอ่ะผมซื้อมาคู่ละ 6,000 มือสองนะครับ ซึ่งมันเป็นหายากมาก ช่องแอร์ตรงกลาง เห็นช่องแอร์ตรงกลางไหม ช่องแอร์ตรงกลางเราสั่งอะไรมาเปลี่ยนแล้วนะครับ เราสั่งอะไรมาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเก็บภายในทั้งคันใหม่อีกรอบหนึ่งในการพ่นเก็บงานนะครับ ที่รอยถลอกทั้งคันให้หมดนะครับ แล้วก็สีผมก็จะเก็บให้จนเงาวับนะครับ นี่ด้วย สีนี้ด้วย อันนี้เราก็จัดการให้ แล้วก็ไฟท้ายเราจัดการเปลี่ยนให้ 289,000 บาท ใครว่าแพงให้ไปซื้อที่อื่นครับ คันนี้เป็น E320 นะครับ เราทำงานเก็บงานให้นะครับ วิทยุใช้ได้หมดครบทุกอย่าง เดี๋ยวประตูเราจะตั้งให้ปรับปิดปรับกึ๊บๆเลย นะครับ 289,000 บาท จัดทรงให้เรียบร้อย พร้อมขับเป็น E320 W210 แท้นะครับ นะฮะ อันนี้ Inbox เข้ามาใหม่ติดจองแล้ว Inbox เข้ามาใหม่ติดจองแล้วนะครับ บอกแล้วครับ เรามีกลุ่ม
ราคาเท่าไหร่ครับ
E60 ใช่ไหม
EV 60ครับ
V60 เราพาไปดูกันนะครับ รถเข้าใหม่เหมือนกัน เราขายราคาแบบเบาๆดีกว่า Volvo V60 ครับไป รถพ่อบ้านสายแวนปลอดภัยทุกครั้งที่นั่งอยู่ใน Volvo ราคาตลาด 300,000 กว่าบาท ถูกสุด 250,000 กว่าบาท วันนี้ 300 กะลาดครับ เปิดไม่พร่ำทำเพลงขายราคาแบบราคา one price policy รับไปสภาพนี้เลย รถเพิ่ง turn เข้ามา เอาไป 222,222 บาทพอ ถูกไหม 222,222 บาท ขออนุญาตนะครับ ไม่ลดแม้แต่บาทเดียวนะจ๊ะ เอาไปเลยครับ คันนี้รถสวยนะคะ ไม่รวมเลขทะเบียนถอนฐาน303 ลูกค้าถอดไปใส่คันใหม่ครับ รถไม่ได้รถเน่าเลยนะ รถสวยเลย รถ body สวยภายในสวย รถไม่เน่านะ พร้อมขับขี่ดีนะฮะ เราขายตามสภาพไม่มีการการันตีใดๆทั้งสิ้น นะฮะ ขายตามสภาพนี้รับได้รับไปครับ รับไม่ได้ไม่ต้องซื้อครับ ขายคนเข้าใจครับ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆ 222,222 บาทนะครับสำหรับเจ้าวันโวนะครับคันนี้นะครับ 222,222 บาทนะครับ อุปกรณ์ก็เกือบครบหมดทุกผมว่าครบหมดทุกอย่างนะ พวกนี้ก็อยู่ครบหมด นะฮะ V60 ปี 2013 search ราคาได้ นี่คือราคาที่เราขายถูกที่สุดครับ 222,222 บาท ไม่รวมทะเบียนทท3003 นะครับ พอลูกค้าสลับไปใส่คันใหม่นะครับ ไปกันต่อครับ สวิตช์ส่งมอบแล้วนะฮะ คันที่แมน มินิคูเปอร์สาย SUV ไซส์เล็ก คันที่แมน SD ดีเซลราคาโคตรดี ราคา 559,000 บาท โปรโมชั่นไป 499,999 บาทครับ รถเพิ่งเข้ามาคันนี้ข้อดีคือ All 4 ขับ 4 เครื่องยนต์ดีเซล รถสวยไม่รวมทะเบียน 7889 นะ 7899 นะครับ ไม่รวมนะครับ ลูกค้าสลับไปใส่คันใหม่นะครับนะฮะรถคันนี้สวยเลย นะฮะ 499,000 บาท ราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วนะสำหรับเจ้าคันที่แมน All 4 ดีเซลนะครับรถสวยมีทรงสามารถขับได้เลยคันนี้ราคาดีถ้าคุณหาในตลาดนะคันนี้ตอบโจทย์คุณไม่ต้องไปซื้อคันที่แมนเครื่องยนต์เบนซินอ่ะดีเซลมันแพงกว่าอยู่แล้วคันนี้เป็นดีเซล SD ด้วยนะจ๊ะใครที่อยากได้จัดด่วนนะครับสำหรับคันที่แมนนะครับมีใครถามรถคันไหนบ้างไหม
ยังไม่มี
CRV ครับ CRV ฟิกดีม 199,000 บาท ผมโปรพิเศษครับใครที่สนใจฟิกดีมตามสภาพนี้ไม่รวมทะเบียนงอรอ300ผมลดให้ 20,000 บาท ผมลดให้ 20,000 บาทราคานี้เฉพาะในไลฟ์นะไม่พูดเยอะพูดแค่นี้ ขายได้ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไร นะครับ S Class ผมขอขายราคาสุดท้ายแล้วลดกว่านี้ไม่ได้แล้วผมดีดต้นทุนมาแล้วได้เท่านี้จริงๆคันนี้ครับ 269,000 บาทพอ แต่สิ่งที่ผมจะทำให้คือผมเก็บสีให้ริ้วรอยให้รอบคันหนึ่งรอบ สวยเลยคันนี้สวยเลยเนี่ยมันมีรอยเนี่ยมันมีรอยใครไม่รู้ทำ รอยนี่ใครทำไม่รู้ ผมเก็บให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวติดฟิล์มให้ด้วย นะครับ 269,000 บาทเอาไปเลยครับเกียร์ทำแล้วประตูดูดทำแล้วเก็บสีให้ภายในทำแล้วครบหมดแล้ว แอร์ทำแล้วเชี่ยจะทำอะไรอีกอะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปขับได้เลยนะฮะ 269,000 บาทนะครับที่ขายเพราะว่าตัวเองเนี่ย ไปได้ เบนซ์ E มาใหม่ถ้าขายคันนี้ไปก็จะเอาเบนซ์ E มาใช้ครับแล้วมีทำ124ไว้ด้วยนะครับก็เลยแบบว่าอยากทำทีละคัน นะฮะอยากทำทีละคันนะครับ
มินิมีตัวไหนบ้างครับเพิ่งมา มีรุ่นไหนบ้างครับ
มินิมี R56 ครับมี R56 คันนี้โปร499เอา499เท่ากันอยู่แล้วนี่อะแล้วก็มินิคันที่แมน499 SD ดีเซลหายากนะครับ All 4ขับ4ด้วยนะครับแล้วก็มี R56 สีเทาอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ราคาสามารถสอบถามมาได้นะสอบถามมาได้ i8 ไม่ 60,000 ครับ ผมโปรแล้วกันเอาไป649 649จาก699ไป649คันนี้ไม่ 60,000 โลสีดำเบาะดำเบาะแดงสลูปกำลังชั่งใจอยู่ว่าเราอยากจะมีรถคันหนึ่งไว้ขับ ใช้ชีวิตประจำวันมี i8 กับ E350 คันไหนไปก่อน ก็จะเหลือคันนึงก็จะเก็บไว้ใช้นะครับ คันนี้649นะครับอีกคันหนึ่งเป็น E350 เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเข้าใหม่นะครับนี่ เบนซ์แวนโอ้จองแล้วก็ยังไม่มาเอากูปวดหัวเหมือนกัน
คันแดง500,000 500,000หรือเปล่าครับ
คันแดงไหนวะ
น่าจะพีรูดครับ
นี่เหรอ นี่เหรอ อ๋อ คันนี้500,000ได้แต่โครงไม่ได้ทะเบียนนะ คันนี้ 3 ล้าน
สนใจคันพี่แมนครับ
คันนี้3 ล้าน
สนใจคันพี่แมนครับพี่อปอ
แอดมินอยู่ไหนครับ ในตอตอถามคันที่แมนอยู่ครับในตอตอเข้าไปรับหน่อยครับทีมเซล นะฮะ คันนี้ไม่ขายถ้าขายต้องขาย3 ล้านเพราะต้นทุนผมประมาณ2 ล้านกว่าผมขอกำไรคันนี้ขาย3 ล้านเพราะว่าเป็นรถเมียผมผมเอาเงิน3 ล้านไปคืนหนี้เมียผมครับกู้เขามาเยอะ นะฮะ มาไปกันต่อ
แพงไหมครับ
ไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะแล้วเชียงกงมีเยอะแล้วก็ของแต่งมันไม่ได้แพงมากนะครับ499เองอ่ะคันนี้499เองโคตรน่าใช้เลย
ปอร์เช่เปิดหลังคาราคาเท่าไหร่ครับ
2ก็399คันนั้นแพงทุนเก่านะฮะ เราพาไปดูรถเข้าใหม่ดีกว่าวันนี้เราจะพาเจาะรถเข้าใหม่ดีกว่านะฮะ
ทีขาวเท่าไหร่ครับ
ทีขาวครับ
ไม่ทำมา TikTok อันนี้ล่ะ
659 TT 659ครับ659คันนี้ เฟี้ยวอ่ะคันส้มที่ผ่านมาคันส้มที่ผ่านมาขายไป600,000แต่คันนี้สีเดิมคันส้มเปลี่ยนสีนะคันนี้สีเดิมคันนี้น่าจัดมาก นะครับ
RX8 service ยากไหม
ไม่ยากโคตรง่ายคนแม่งบอกว่ายากถามผมนี่ ง่ายมาก ไอ้เหี้ยไม่เคยกลัวเลย RX8 อ่ะ ถูกด้วย ถูกจนแบบอะไรวะ ถูกซะเสียสกุลเลยอ่ะ ไม่แพงนี่มันก็ใช้อยู่ทีมเซลล์ผมก็ใช้อยู่ ซ่อมแพงไหม
ไม่แพง
แต่ขนาดรถมันเน่าๆยังซ่อมบ่อยๆมันยังไม่แพงเลย
รถผมตัดครึ่งมาด้วย
ออสหลังคาแดงเท่าไหร่ครับปี
399ครับ
ครับปีเท่าไหร่ครับ
ปี14มั้ง13 14มั้ง ล้อเรียบร้อยไหมเอา BBS กลับมาไหม
เขาบอกว่ากลับมารอบที่แล้วแล้วครับเฮีย
เอากลับอะไรฮะ
ครับ
นี่ โคตรภูมิใจคันนี้เลย มันคือรถ Mercedes-Benz E350 อันนี้ตัดได้เลยนะ ภูมิใจกับรถคันนี้มากครับได้รถคันนี้เข้ามาขายครับมันเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆมันคือ Mercedes-Benz EW212 ที่หายากมากผมว่า100 คันจะเจอมันแค่คันเดียวมันจะแปลกตรงไหนวะแชมป์มันก็เหมือนทั่วไปมันคือ E350 V6 ออกห้าง6 ล้าน ออปชั่นโคตรเต็มหลังคาแก้ว AMG Package เกียร์คอแล้ว เครื่อง 3,500 cc V6 ครับสีขาวเดิมๆเลยฮะ ขับโคตรดีวันนี้ผมขับมาโคตรแรง นี่ภายในดำ รถมาสดๆร้อนๆนะฮะ รถมาสดๆร้อนๆความสกปรกมีอยู่ครบหมดนี่ดูด้านหลังดูด้านหลัง ให้ดูด้านหลังเนี่ย มีที่วางแก้วด้วย แอร์อยู่ซ้ายขวาเสาซ้ายขวาหลังคาซันรูฟ body ข้างหลังสวยนะฮะ นะครับนี่อะไหล่เก่ายังมีอยู่เลยนะที่เจ้าของซ่อมบิลมา 40,000 กว่ายังมีอยู่เลยนะเพิ่งได้มาเนี่ยนะฮะ ครบหมดนะครับ คันนี้เป็นคันหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าวันนี้อยากจะใช้เบนซ์คันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์มากนะ ราคา 599,000 บาทคุณได้ E350 หลังคาแก้ว น้ำมันผมว่าไม่ได้กินกว่าปกติสักเท่าไหร่หรอกมันไม่ได้มากสักเท่าไหร่หรอกครับแต่คุณได้ความแรงที่มากดแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดหลับลอยลำมี night view ครบหมดนะฮะ 599,000 บาทครับเดี๋ยวเราเก็บสีให้ขัดไฟหน้าให้ครบหมดนะครับ เป็นหนึ่งคันแล้วกันนะฮะมาแล้ว E46 ครับจัดทรงลงล้อให้เสร็จแล้วนะครับ ผมขาย 299,000 บาท สิ่งที่คุณจะได้คืออะไรรู้ไหม นี่มา กันชนหน้า M ผมทำแล้วไฟหน้าไฟเลี้ยวผมเปลี่ยนแล้วล้อแม็กใหม่ยางใหม่ผมทำให้นะครับภายใน มันมีรอยขาดนิดหน่อยเดี๋ยวจากการเก็บงานให้แล้วก็พ่นภายในใหม่หมดให้หมดนะครับแล้วก็ service maintenance ให้ เอางี้ดีกว่า คันนี้ผมขาย299ผมการันตีเครื่องเกียร์ ให้1 เดือน ผมให้1 เดือนคันนี้ รถเก่าคลาสสิกไม่มีใครการันตีแล้ว คันนี้ body สวยเลยเดี๋ยวกำลังจะไปโอนย้ายกรุงเทพแล้วนะ ไปตรวจเข้ากรุงเทพเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวโหลดให้อีกนะจัดทรงให้อีกวันนี้คุณซื้อรถรุ่นนี้ประมาณสัก มันไม่เกิน 200,000 แต่คุณจ่ายผมเพิ่มหน่อยคุณได้อะไรสีใหม่ยางใหม่ล้อใหม่จัดทรงให้ใหม่ part แท้หมดครบหมดรถออกไปสวยเลยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ นะฮะ
ฝนจะตก
กลัวฝนเหรอ
ไม่
มึงกลัวฝนเหรอ ตอนนี้กูกลัวไม่มีแดกมากกว่า
มีมัสแตง V8 ไหมครับ
ไม่มีครับ มีกำลังจะมีมัดแตง 2.3 สีขาวเข้ามาอาทิตย์หน้า นะฮะ เอานี่ดีกว่ามีใครกล้าซื้อคิ้วผมไหม ผมอยากขายคิ้วผมราคา 399,000 บาท แต่ผมไม่ขายสภาพนี้คุณสามารถเลือกสีได้ผมเปลี่ยนสีคุณได้ตามความพอใจนะฮะล้อแม็กผมให้เลือกล้อแม็กขอบ17พร้อมยางใหม่ได้ไปเลือกที่ร้านด้วยกันเลยแต่เป็นล้อเทียบแท้นะพร้อมยางใหม่ขอบ17นะครับเบาะหนังผมเย็บให้ใหม่ เลือกสีได้ตามความต้องการหนังแท้ นะฮะแล้วก็จอทีวีมีไหมคันนี้เปลี่ยนจอทีวีให้1ตัวเป็น Android พร้อมกล้องถอย ใส่สเกิร์ตเคนสไตล์ให้ชุดหนึ่งราคา 399,000 บาทแต่ต้องจ่ายตัวรถผมก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมทำให้พวกนี้ให้หมดเลยผมทำมามูลค่าเกิน นะ เอาไหม 399,000 บาทเลือกสีได้เลยเหมือนเรามาร่วมกันทำชิปผายฉายที่นี่กัน นะฮะ ไป ML ขายแล้ว S สวิฟขายแล้ว นะฮะ CLS ติดจองแล้ว E46 ไอ E36 แวน E36 แวนมาเข้าไปดู E36 แวนหน่อย รวดเร็วทันใจจริงๆ Inbox ใครบอกขายยาก นี่ E36 ครับ ราคา 899,000 บาท ลด 200,000 ไปเลยเหลือ 699 เอามาสภาพนี้ไปเลย รถผมเอง ผมขายเอาเงินกลับแล้วครับทุกวันนี้ 699,000 บาททำเอง 8-9 แสน นะฮะ เบนซ์คันนี้ลูกค้ามาซื้อผมไว้ก็ยังไม่มารับรถนะ759เนี่ยมีใครอยากได้ไหม อยากได้ ร้านอยู่300 กาลาดอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกครับสามารถเข้า Google Map ได้เลย300 กาลาดครับ เอาผ่านครับคันนี้349รถใหม่349คันนี้คันเดียวนะ ML จองแล้ว นะครับ โฟคาราเวล 888,888 บาทนะครับคาเยนดีเซล 1,480,000 บาท นะครับลดมาจาก 1,659,000 บาทบอกลูกค้าให้ลดราคาหน่อยนะฮะID Buzz 303,333,333 บาทนะครับเบนซ์ S Class 4,190,000 บาทต่อรองได้นะ Maserati Ghibli 399 FTO 699 ไปเลยจาก 799 ไป 699 นะครับ GLA ทำไมคันนี้ไม่ไปวะ งงมาก GLA ครับคันนี้ ขับโคตรดี 599,999 บาทพอเท่านั้นนะฮะ Z3 1,090,000 บาทพอผมขายแบบเคลียร์สต็อกทิ้ง นะฮะ จาริส GRMN ครับ 5,490,000 บาท คาเยนไฮบริด 1,090,000 บาทครับมีรถอะไรอีกหมดแล้วอ่ะ ก็รับซื้อรถเพิ่มแล้วกันใครอยากขายรถก็ติดต่อเรามาแล้วกันครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคำพูดอาจจะหยาบคายบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
คอปเตอร์สีขาวหลังคาแดงเท่าไหร่ครับ
399 ครับ นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจรถจาก300 กาลาดนะครับ นะฮะฝากกันไว้ด้วยนะครับต่อคนดูเยอะไหม
130ครับ
นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะเดี๋ยวต่อเก็บไว้ก่อนขอบคุณทุกคนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยขอบคุณนะครับ นะครับ
มีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องลายตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแท้